อ่าตอนนี้เราจะไปขึ้นเรือชมอะไรทะเลใช่ไหมครับ
ครับผมชมทะชมทะเล
ทะเลเกาะเกาหลี นะครับเกาะเจจูนี่เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันบรรยากาศตอนนี้ก็ลมก็ไม่ค่อยแรงมากอากาศกำลังดีครับ
Yeah.
แต่เรากำลังเดินกำลังเดินถอยหลัง เป็นไงบ้างนี่บรรยากาศภูเขานะฮะภูเขาข้างหลังก็สวยดี ก็เหมือนกับทะเลบางแสนบ้านเราแหละแต่มันจะมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวเราต้องไปติดตามกัน ตอนนี้เราอยู่กับน้องนี้บนเรือนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับบนเรือ
สบายค่ะ
สบายยังไง อากาศเป็นไงบ้าง สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดซันบางซาเราจะพาพี่เดะนะครับไปไหว้พระกันใช่ป่ะพี่เดะ ไหมครับ
ขึ้นมาเลยคนเดียว
ใช่ไหมครับตอบสิครับ
ขึ้นมาเลย
ตอบก่อนสิครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องรอ
เราจะขึ้นไปไหว้พระนะครับวัดบางอะไรสักอย่างพูดไปตอนแรกอะลืมไปแล้วนะครับ
บางซา
ฮะ
วัดบางซา
สันบังซา
ซันบางซา
เอาวัดอะไรนะวัดอะไร
ซันบางตาใช่ป่ะ
<laughs> วัดอะไรวัดอะไร วัดอะไรชื่อวัดอะไร
สันบังซา
สันบางซาเดี๋ยวจะพาน้องกะไปไหว้พระกันนะครับ ตอนนี้เราได้แตงโม จากเกาหลีนะครับ
จ้า
เขาบอกว่าเจ้าอาวาสที่นี่เขาเอามาให้กินฟรี นี่เดี๋ยวชิมดูนะครับว่าเป็นไง นะครับ อืม อร่อย เย็นสดชื่น ก็เหมือนบ้านเรานี่แหละ
ใช่
แต่ที่นี่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นไง บ้านเราต้องบ้านเราต้องแช่ตู้เย็น
มันเย็นอยู่แล้ว อร่อยเลยใช่ไหม
อือฮึ โอเค
บ้านเราที่ไหนบ้านเราที่โคราช
อืม บ้านเราที่โคราช ลองกินดู อันนี้ไม่ต้องแช่เย็นนะครับเพราะอากาศที่นี่มันเย็นสดชื่นอยู่แล้ว
หวานดีอ่ะ
อืม เป็นไง เอาฝากหน่อย
หวาน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
ใหญ่ ที่ประเทศไทย
หน้าตักประมาณห้าเมตร
ครับหน้าตักประมาณต้นส่วนด้านข้างนี้นะครับด้านข้างนี้ก็เหมือนกับบ้านเราครับพระพุทธรูปองค์เล็กนะครับที่มีคนมาเป็นเจ้าภาพเจ้าภาพแล้วก็มาตั้งบูชาแล้วละไม่รู้ว่าเป็นชื่อของของของแต่ละคนหรือเปล่าที่เป็นเจ้าภาพใช่ปะ หรือว่าเป็นชื่อพระไม่แน่ใจ เหมือนกัน
อ่านไม่ออกครับ
ตั้งอ่านไม่ออกเลย นะครับ ก็เหมือนกับแถวบ้านเราก็มีเครื่องรางของขลังด้วยข้างล่าง
เครื่อง
ครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนต่อดี
มีบ่อเป็นของขลังและขังน้ำไว้
เฮ้ยไม่เกี่ยวใช่
เออไม่เกี่ยว
บอกก่อนไม่เกี่ยว
นี่เราเราเรามีเพื่อน
อะไร
เพื่อนถ่ายรูป hello hello
อ่าวิดีโอวิดีโอฮัลโหลฮัลโหล
วิดีโอวิดีโอ
นี่เพื่อนของเรานะครับพี่หมีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เย้ welcome
เกาหลีของแท้ครับ
พูดไทยชัดมาก 안녕
รู้หรือยังครับว่ามีรายการใหม่ on air ครับ นั่นก็คือรายการอ๊อดอ๊อดตะลุยเกาหลีครับ ถ้าอยากติดตามให้กด subscribe ด้านบนครับ ข้างล่างก็เป็นรายการแนะนำนะครับ โปรดกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ